สวัสดีครับ BY ช่างตุ้มครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านบุญมีนะครับอำเภอทุ่งฝนนะครับจังหวัด อุดรธานีนะครับ ก็ วันนี้มาเจอ ลูกค้าบอกว่าแก้ ระบบหน้าแป้นไม่จบทีนะครับ ก็สีข้าวไม่สะอาดนะครับ อยากมีเม็ดข้าวสวย แล้วก็สีข้าวได้สะอาดนะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนหน้าแป้น ของแซม3ให้เลย นะครับปัญหาจะได้จบนะครับ จะไม่ได้ เข้ามานะครับ ก็ตอนนี้สอนลูกค้าสีข้าวนะครับ ก็ให้ลูกค้าเทส เนาะ ก็มาดูเม็ดข้าว
มันสั่น มันหลายแล้ว แต่ก่อนมันบ่สั่นมันบ่ค่อยแรง
ตัวนี้คือตัวดัดแปลงนะครับ ไอตัวนี้เป็นตัวหน้าแป้นเก่า สีข้าวไม่ค่อยสะอาดนะครับ ก็ ผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยเป็นหน้าแป้นแซม3นะครับปัญหาจะได้จบ ก็ดูการทำงานครับ แต่งให้เม็ดข้าวสวยเรียบร้อยนะครับก็ ส่วนใครที่สนใจอยากซ่อมเครื่องหรือดัดแปลงเครื่องนะครับก็ ผมมีอะไรทุกชิ้นส่วนนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ก็ ติดต่อมาที่เบอร์ 0951697772 นะครับเราออกบริการรับซ่อมทั่วจังหวัดอุดรธานีนะครับก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของ BY ช่างตุ้มด้วยนะครับ สวัสดีครับ